สบายเฮน้องๆ มาเจอกับบังหมัดอีกแล้ว แต่วันนี้เจอกับตัวนี้เลย สองห้องจิ๋ว 75 เซนน้องๆ แต่มันไม่มีลมนะวันนี้ บรรยากาศมันพันพรือไม่รู้ ลมไม่มี เอาแล้ว เราวิ่งกัน โอ้โห ความละเอียด เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้บังมีวิ่งสัก 38 วันน้องๆ อย่าลืมฝากเคาะให้กำลังใจบังหมัดด้วย และโฆษณาด้วยน้องๆ นี่
ครับ
มาดูกัน เดี๋ยว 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 มาดูกันน้องๆ ว่าเราจะขึ้นได้ไหม มันไม่มีลมแต่เราต้องวิ่ง ดูบังเอียดวิ่ง วิ่งหยาบ วันนี้แหละเราจะได้พละกำลังน้องๆ เพราะเราจะวิ่ง
วันนี้เราจะวิ่งสัก 38 วันนะบังหมัด
เราจะวิ่งให้รอบสนามเลย เอา พร้อมไหม ไป บังหมัดก็จะวิ่งตามถ่ายน้องๆ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เราก็จะวิ่งถ่าย ก็จะสั่นๆ หน่อยนะทุกคน ให้สายได้ไหม ขึ้นไหม ประคองได้ไหม เอา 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 วิ่งกลับ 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 สวย เราจะวิ่งรอบสนามเลย เอาเลย สวย โอ้โห ขึ้นดี
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้รอบสนามเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว บังมีหอบแล้ว บังมี นู่นนักวิ่งเรา หมดแรงแล้ว ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวช่วย เราจะมีคนวิ่งใหม่ เราจะวิ่งสักวัน เอา ไป ตอนนี้เรามีผู้รับไม้แล้ว <coughs> เราวิ่งทั้งสนามแล้วทุกคน นู่น ว่าวอยู่นู่น ไหน นู่นอยู่นู่น นี่เราจ้างเด็กวิ่ง นู่นวิ่งแล้ว โอ้โห สุดยอด ขึ้นดีมาก แต่ว่าเราต้องวิ่ง นู่น นักบอลไม่พรือ ออกกำลังกาย สุดยอด โอ้โห
ต่อไหม
เจ๋งเป้งเลย ทีนี้เราก็จะมีบังมีมาต่อไม้วิ่งแทน เราจะมีคนวิ่งหลาบเลยทุกคน วันนี้เราจะวิ่งให้หลาบ เอา ตอนนี้บังมีรับไม้แล้ว ไปต่อ โอ้โห สุดยอด หอบ หอบ เป็นไงบ้าง หอบไหม หอบ หอบ นู่น ยับแล้ว 4 คูณ 100 ยับแล้วบังมี ว่าวอยู่นู่นแล้วทุกคน มองไม่ค่อยเห็น ยังมาซูม นู่น อยู่นู่น อยู่นู่น โอ้ แล้วก็จะวนกลับมาตรงนี้ วนกลับมานี่ วนกลับมานี่แล้ว หอบแล้วทุกคน ตอนนี้เราหอบแล้วน้องๆ โอ้ พักก่อน พักไหม ไปต่อ โอเค เบอร์ 14 ตอนนี้กำลังไล่มาติดๆ กำลังไล่ไปติดๆ แล้ว โอ้โห ร้อยนัดวันนี้ได้เหงื่อจริง เอาแล้วทุกคน ไงบ้างบังมี่
เหนื่อย
<laughs> เราซ้อมมาก่อนบังมี่ เพราะเราจะถึงฤดูกาลแข่งแล้วบังมี่ ทำตัวให้พร้อมไหมบังมี่
โอเค
เอ้ย บังมี่ได้ลงแน่ ว่าวอายุไม่เกิน 15 ก็มี มาราธอนก็มี นู่นว่าว โอ้โห นี่ว่าวมาราธอนของจริงทุกคน วิ่ง นี่ว่าวมาราธอน ไปต่อ เก่ง โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอด นี่เป็นว่าวมาราธอนทุกคนของเรา คือเราวิ่งมาราธอน ไม่ใช่ว่าขึ้นมาราธอน นู่น คนรับไม้ต่อวิ่งไปแล้ว โอ้โห ทุกคน มิฉะนั้น ดูแลโฆษณามาด้วยทุกคน เพราะว่านู่นวิ่งกระตุกเลย วิ่งหยาบ
บังมี่ให้ทัน
<laughs> ไม่ทันแล้ว เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวเรามาเบรกกินน้ำก่อนสักครู่ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นใหม่ทุกคน
ไม่เอาแล้ว
โอ้ ไปต่อ ยังไม่ยอมทุกคน เบอร์ 14 รับไม้แทน ไปต่อ นู่น โอ้โห มันไม่มีลมจริงๆ วันนี้ วิ่งทั้งวันเลยเรา นู่นดูนักวิ่งเรา ดู โอ้โห วิ่งเอาจริงเอาจัง พักก่อน พักก่อน เอาน้ำก่อนบังมี่ น้ำที่ประตูเล็กบังมี่ พักก่อน พักก่อน
พักก่อน
โอ้โห 4 นาที 27 นาที 4 นาที 29 วิ 4 นาที 32 หมดแล้ว ลงมาจอดก่อนทุกคน พักก่อน <laughs> สุดยอดน้องๆ นี่เขาเรียกว่าวิ่งว่าวจริงๆ น้องๆ เป็นว่าวมาราธอน ซึ่งเราต้องวิ่งมาราธอนน้องๆ เบรกไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกสักครู่ มาทุกคน เรามาวิ่งว่าวมาราธอนต่อ ซึ่งดูความยาวหางน้องๆ นู่น ยาวไปถึงนู่น เตรียมตัว เฮ้ย ไปแล้ว ว่าวมาราธอนเรา เราจะมีผู้วิ่งถึงสองคนด้วยกัน ซึ่งจะวิ่งรอบสนาม เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเพื่อการวิ่งว่าว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแลกันด้วยน้องๆ นู่นว่าวไปนู่นแล้ว นี่ของบังหมาดว่าวมาราธอนของแท้บังเอียด ไหนว่าวแล้ว ยังอยู่ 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 เอาแล้ว เราจะวิ่งสัก 8 นาทีพอ
ไม่เอา ไม่เอา โยนบ้านไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวทำไม่เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เราจะวิ่งแบบมาราธอน เราจะมีผู้เปลี่ยนไม้ นู่นไง เบอร์ 14 เปลี่ยน ผางโยง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ร่วงลงมาแล้ว ว่าวมาราธอนเรา บังมี่หมด บังมี่หมด ตอนนี้ เอาบังมี่โยน ทำหางให้ดี เอา มีผู้รับไม้ต่อรอ คนวิ่งเราสลบไปหนึ่ง ทีนี้หางพันมั่วหมดแล้ว แกะที่นั่นนะ เอ้า ไปต่อ ไป ไปแล้ว
ไปก่อน
ไปแล้ว ว่าวมาราธอนน้องๆ
ไม่มีลม
ซึ่งมันไม่มีลม เราก็จะวิ่งมาราธอนไปเลย นู่น ว่าวอยู่นู่น ว่าวอยู่นู่น เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย โอ้โห วิ่งรอบสนามจริงเลยทุกคน หยุดวิ่งไม่ได้เลย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว ว่าวพิธีอะ อยู่นู่นแล้ว เอาแล้ว สองห้องจิ๋วไปนู่นแล้ว โอเค บังมี โอเค เราน่าจะต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนน้องๆ เพราะว่าเห็นดูเด็กแล้ว วิ่งหลายรอบ เอ้า เอ้า สาวถึงมือ ดึงถึงมือทีดิ ดึงถึงมือเลย มันสวยงาม เชงเป้ง อันแหละ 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 สวย มา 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 มายืนก่อน มึงมีไปยืนไป ยืนกุมว่าวก่อน มี ยืนก่อน หางมา เอายืนนี่ เข้ามา เชงเป้งน้องๆ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแลกันด้วย สำหรับคลิปนี้ บังหมาดขอตัวไปก่อน สวัสดี สบาลาเฮ